สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งแปลงผักข้างบ้านเนาะครับเนาะ พามาเลาะเบิ่ง อันนี้สิเป็นผักคะน้าครับ อันนี้สิเป็นผักกาดตีนหมีเนาะครับ พามาเบิ่ง สวน พามาชมเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ผักกาดตีนหมีพี่น้อง อันนี้สิเป็นกะหล่ำของเราเนาะครับเนาะ กะหล่ำชุดสองครับ ตัวนั้นสิเป็นข้าวโพดหวานครับ พามาย่างเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะครับเนาะ โอ้ย กล้องสั่นขออภัยเด้อครับเด้อ พามาชมสวน ข่าเหลืองครับพี่น้องนี่ <coughs> ปลูกข่าเหลือง อันนี้เป็นสาปลา สาปลาต้นยุงพะยุงไหหลำครับ พามาเลาะเบิ่ง เบิ่งเลาะชม ตัวนี้ก็สิเป็นผักคะน้า เอ้ย ผักกะหล่ำครับ ขออภัยเด้อครับเด้อ <laughs> หัวใหญ่ครับนี่พี่น้อง หอมแก้มครับกะหล่ำ หัวแบบใหญ่เลยครับ <coughs> พามาเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นหอม ฝั่งนี้สิเป็นกะหล่ำกับผักคะน้าครับ พามาเลาะเบิ่ง <coughs> ตัวนี้สิเป็นผักกะเดาครับพี่น้อง บ่อึดแต่แนวกินครับอยู่บ้านเรา พามาเลาะมาชมเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่สิเป็นผักกาดห่อเด้อครับเด้อ ขายสิหมดแล้วครับ หัวบักใหญ่ครับ บ่อึดแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย ก็เป็นกะหล่ำ บักพริก บักพริกผักชีครับนี่ เออ ผักชีหอมฝั่ง พริกกำลังสิเป็นดอกเนาะครับเนาะ พามาเบิ่ง ตัดแล้วก็เอาไว้เนาะครับเนาะ มันสิโป่งเป็น เป็นดอกน้อยครับนี่ เป็นหัวน้อยๆครับ สามารถเอาไปผัดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้ครับ <coughs> โอ้ย ไอ ขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้อง ไอ นี่ก็สิเป็นมะเขือแหล่ครับนี่ นี่หน่วยเพิ่นกำลังมีหน่วย โอ้ บักม่วงต้นปลูกปีนี้ก็เป็นหน่วยแล้วบัดนี้ ครับ มะเขือแหล่พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ครับบ้านเรา ครับ บักพริกผักชีหอม ผักชีหอมก็มีแต่เหง้าใหญ่ๆเด้อครับ พู้น นี่ผักชีหอม พริกกำลังเป็นดอก ต้นบักแตงเก็บแล้วครับ บักแตงสมัยเก่า ครับ ครับ บักแตงสมัยเก่าเนาะครับเนาะ ครับ พามาเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะครับนี่ แตงสมัยเก่าหน่วยใหญ่เด้อครับนี่ หน่วยใหญ่แรง เอาไว้เอาแนวมันครับ ตัวนั้นลิ้นฟ้าลิ้นไหม้ครับ ม่วงก็เป็นดอก โอ้ ดอกบักม่วงปีนี้ดกดกครับ จักสิเป็นหน่วยบ่ เนาะครับเนาะ ชมเบิ่งดอกบักม่วง บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง แดดกำลังออก เสียงนกเสียงหยังก็หากินเนาะครับเนาะ ออกหากินเพียท้องเพียปากเพียท้องนกก็ได้ ครับ บรรยากาศ อืม หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย กาดหัว ครับ พามาเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งเลาะชม บรรยากาศโดยรอบเนาะครับเนาะ กะหล่ำนี่โอ้ยหัวใหญ่ครับพี่น้อง มันหนาวโดนครับปีนี้ เพิ่นแน่นแรงยังหัวเพิ่นก็แตกออก ครับ เราบ่ค่อยได้ฉีดยาครับ ปลูกกินเอง โซนนั้นสิเป็นข้าวโพดหวาน อะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ ก็สวัสดีครับผม